แม่เรากินให้หมดนี่เนาะแล้วเราค่อยไปนอน
ใครจะมอมใครวะเนี่ย มอมแม่ผัวเหรอ
เนี่ยคนละแก้วก็หมดละ
หลังจากส่งสะใภ้ไปทำงานที่ร้านอาหารไทยแล้วนะ YainooAK ก็จะกลับมาพาโฟโจ ออกมาอึหลังบ้านนะคะแล้วก็มานั่งอาบแดดบ้าง
อาบแดดเหรอลูก โอ้โหแดดดี นอนอาบแดด
ช่วงสายๆอากาศ
อือหือ
ค่อนข้างที่จะอุ่นขึ้นมานิดนึงนะแต่ช่วงเช้าๆนี่ยังหนาวอยู่นะถ้าเป็นวันหยุดนี่ลูกสะใภ้เขาก็จะทำอาหารทำกับข้าวหลากหลายอย่างนะทำเยอะแยะแล้วก็เอาแพ็คใส่กล่องเอาไว้ให้ลูกชาย
นอนอาบแดดเหรอลูก
นะกับสามี ของนางคือลูกชายของเรากับหลานนะคะ น้ำพริกกะปิก็มาเพื่อนๆโอ้โหอะไรกันนักกันหนานี่แม่คุณ ยังไม่จบ หมดยังหมดยัง
เหลืออีกหนึ่งมื้อ
<laughs> นี่ทั้งหมดกินกี่มื้อกี่วันเนี่ย มันก็ไม่ถึงอาทิตย์หรอกนะเนี่ย2 วัน
3 วัน
2 วัน
2 วันสอง
2 วัน 3 วันก็คือแค่พฤหัสศุกร์เสาร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
พฤหัสศุกร์ เย็นนี้พฤหัสศุกร์ เย็นวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์
อันนี้ต้มยำหมู อันนี้ ผัดน้ำมันหอย ไส้กรอกไข่ต้ม อันนี้ก็ ฮอทดอกเนาะ อันนี้หมูผัด พริกแกงใส่ใบโหระพา
นี่วันพฤหัส อันนี้วันศุกร์ อันนี้กับข้าวเย็นวันพฤหัสเหลือกับข้าวเย็นวันศุกร์
โอ้ย ไปหาที่ไหนได้วะเนี่ยผู้หญิงแบบนี้เนี่ยเอ็มเอ้ยมึงได้โชคดีมากเลย แม่ยังไม่ทำให้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย อุ้ยป๊าดอะไรนี่ ทำกับข้าววันเดียวจัดวันพฤหัสวันศุกร์
ต้องมีตอนเย็นด้วยนะแม่
<laughs> สุดยอด
กลัวผัวอด
กลัวผัวอด มื้อนี้มีน้ำพริกอ่องด้วย โอ้ทำอะไรนักหนา เยอะแยะไปหมดยังไม่หมดแค่นี้นู่น
เหลืออีกเมนูหนึ่ง
นู่นยังอยู่ที่โต๊ะอีก
เธอมาเปิดนี้ให้หน่อยดิ
สบายกูแล้ว ทีหลังเปิดตูดนะอย่าเปิดข้างบน
ได้ไหม
อือฮึ ไหนอะ ไหนเอี้ยงอยู่ไหน ไหนแม่เอี้ยงอยู่ไหน แม่เอี้ยงอยู่ข้างในครัว นะอยู่ในครัวนะดูสิใช่ไหม ดูในครัวสิใช่ไหมเนี่ยนั่นน่ะ ใช่ป่ะ จ้องใหญ่เลยอ่ะสิใช่ไหมนะในครัวเนี่ย ไปดูสิ ดูนะ ชะเง้อมอง ยืนแล้วเมื่อยเหรอ
Is that her?
ว้าวคิดถึงจัง
นั่งเฝ้า
คิดถึงจังเลย หอมแก้มหน่อย
นั่งชะเง้อมองเข้าไปในครัว แล้วมันมองเห็นได้ยังไง
หอมแก้มหน่อย
สุดยอดเลยหมา
โอ้ยหนูเทของหนูเยอะไปว่ะหนูเติมให้แม่นิดดิ
กลัวโดนบ่นว่าให้แม่น้อยเหรอ
กลัวแม่น้อยใจว่าได้น้อย แม่เรากินให้หมดนี่เนาะแล้วเราค่อยไปนอน
ใครจะมอมใครวะเนี่ย มอมแม่ผัวเหรอ
เนี่ยคนละแก้วก็หมดละ ขวดเท่านี้นะแม่
เนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยเนี่ย
อ่ะหมดแก้วแล้วไปนอน